อาวุธ3ดาวของซิวเวอร์แฟรงค์มาแล้วงั้นเลย
เดี๋ยวนะ บ้าน่ะซิลเวอร์แฟนเขาเพียงได้แค่6วันเท่านั้น แต่ว่าอาวุธ3ดาวมาแล้วเหรอ ไหนเรามาดูสิ ใต้ข้างใหม่สัมผัสการ์ตูนแอนิเมชันใหม่ แล้วมีโทรโขชิงด้วย ยุยริวข้างใจเห็น โอ้ สองที่300ตี มี2อันเหรอเนี่ยน่าจะมีให้เลือกนะผมว่าโอเคมาผมไม่เคยสุ่มแบบนี้มาก่อนเลยไงมาเข้ากัน2อันเลยนะ
Okay.
มาให้เวลาฮีโร่ ได้มาแล้ว โอเค รอบแล้ววันหนึ่งนิดนึงเท่านั้น ทองนะ เอามาทำไมเนี่ยอ๋อแค่20ใบเท่านั้นเราได้ซิลเวอร์แฟงอาวุธ3ดาวมาครอบครองแล้วมา โอเคประมาณนี้แล้วเราได้ แล้วทำไงต่อเราต้องไป เปิดใช่ไหมน่าใช่นะถ้าเดาไม่ผิด จริงด้วยโดนอันไหนดีล่ะซ้ายหรือขวาล่ะ โมนี่แล้วตัดต่อยากเหลือเกินนะโมนี้โอเค เลือกกางเกงแบงค์อยู่แล้วนะราชาโทโคนี่ไว้ก่อนแล้วกันนะว่าผมเจ็บใจมากคือไม่ได้มันอยู่ตรงหน้าเทนะแต่ว่าช่างมันเนาะ ไม่เงี้ยล่ะเราไม่สนใจเลยเหรอนะแล้วก็ทำการอันนี้แล้วกัน มาเอาคิงมาแล้วกันนะเผื่อเราจะซื้อคิง เผื่อเราจะสุ่มคิงไงเผื่อไว้ก่อนแล้วกันอนาคตใกล้ๆนี้อาจจะสุ่มเนาะ เอามาตัว เฮ้ยอันเดียวเองมันโทอันเดียวอยู่ไหนเนี่ยเราต้องทำการสลายนี่เล่นๆนะ <laughs> สลายเล่นๆอีกแล้วเหรอโอเคช่างมันเนาะเพราะว่าเรามีเยอะเกินไปนะเราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีอะ อัพเลย ฉันได้นะมาแล้วเหรอนะโอเคไปทำการเริ่มเลยกันนะผมจะทำการทดสอบลูกกิลเลยแล้วกันนะพลังโจมตีมีทั้งหมด 469,000 มันน้อยมากเลยนะจริงๆอ่ะคือผมอยากได้500,000นะแต่ว่าผมขอทำการอัพนี่เลยกันนะนี่ผมทำการย่อยดาวของลิลลี่ซังก่อนแล้วกัน ถามว่าผมจะรักกับเธอเลยนะเพราะว่าถ้าเธอมาแทนเนี่ยผมจะเอาดาวของฟูบุกิซังให้เลยนะอู้มันทำไมใช้2เพชรเลยงั้นเหรอนี่นะ เธอนั้นลิลลี่ซังขอยืมหน่อยแล้วกันนะผมทำการเอาดาวของฟูบุกิซังให้แน่นอนเพราะว่ากลุ่มเดียวกันนะผมไม่อยากเอาดาวใครให้หรอก ขึ้นไปเลย3ดาวเรียบร้อยนะได้ทำการเพิ่มระดับอัตราคิดที่เพิ่มมา 10% นะประมาณนี้โอ้โห4ดาวใช้42 4เลยก็เหรอไว้ก่อนเลยกันนะโอเค408ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่นะโอเคไปทำการเริ่มเลยกัน
界消えて。